บ่าวยันพาม่วนพาเลาะสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพอพบกันนี่แล้วครับ กับช่องบ่าวยันคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาตกปลาบ่อเหมานะครับ ในราคาสามร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งคัน ตกได้เท่าไหร่เอากลับบ้านได้หมดเลยนะครับ มื้อนี้ผมกลับมาในบ่อน้องโดนัทนะครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศรอบบ่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ นักตกปลาหลายๆท่านก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์นะครับ จากทริปที่แล้วนะครับ ที่ผมก็มาตกอยู่บ่อนี่แหละครับ แต่ราคาขั้น สองร้อยบาทนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นลงปลาเพิ่มอีกเพิ่นก็เลย คิดเป็นสามร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งขั้นนะครับ ครับผมให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบบ่อนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ลงข้างหน้านี่ครับ ได้ทำการอ้อยไปแล้วนะครับ ทริปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ อีกบ่อนึงก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผม ตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตกฝั่งนู้น ปลาก็จะเป็นสี่ตัวโลสามตัวโลนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นปลานิ่นล้วนนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาร่วมนะครับมีปลายี่สก จระเม็ด ปลาสวาย ปลานิ่นนะครับ สำหรับบ่อนี่ วันนี้ผมก็เลยเลือกที่จะมาลงบ่อนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ กับบ่าวยันนะครับ ว่าผมจะหมานบ่อมือนี้นะครับ สำหรับมือนี้นะครับ ที่ เบ็ดที่ผมจะใส่ตกนะครับ ผมก็ จะใส่เป็น ขั้นสปิวนะครับสิบฟุตนะครับ เหยื่อของผมที่ใส่ในมือนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อเจ้าเก่านี่ครับ เหยื่อ The Big Fish นะครับ ขอบคุณในหลายๆนะครับนะป้อมคนหลังขั้นนะครับ ที่ส่งเหยื่อดีๆมาให้ผมแบบนี้นะครับ มีหลายๆท่านนะครับ ที่ถามผมเข้ามาว่าเป็นหยังผมชอบใส่เหยื่อ The Big Fish นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เบิ่งนะครับแพ็กเกจ ที่เพิ่น แพ็คมาให้นะครับแน่นหนานะครับบ่มีแตกบ่มีนี่ แล้วก็ห่อ พกพาสะดวกเลยครับห่อนี่ แล้วก็เหยื่อนี่หมานอีดีครับ บ่ว่าสิเป็นบ่อเหมาหรือว่าบ่อธรรมชาติ หรือว่าสิเป็นหมายธรรมชาติของธรรมชาตินะครับ ปลาจะกินดีแห้งนะครับ เหยื่อนี่สุดยอดอีดีครับ เดี๋ยวเราไป ลองลุยกันเลยครับ จะไปเลยครับก็ไม่แรก ไปแล้วครับอุ้ย ไม่แรกครับ ไปอย่างเนาะ ไปแล้วครับกดอย่างเดียว ไปแล้วไปแล้วไปอย่างเนาะบัดนี้ อุ้ย ไม่แลกกันเล่นแล้วครับ โอ้โหว่าปลาอย่าง สวิงก็บ่ได้เตรียม แม่ อยู่คนเดียวอีกครับ สวิงบ่ได้เตรียมเลย โอ้ย โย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  น่าจะเป็นป่าใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตากันก่อนครับ โอ้เป็นสวายครับเป็นสวาย เห็นหน้าเห็นตากันแล้วครับ โอ้ เห็นสวายครับพี่น้อง สวิงกับบ่ได้เตรียมมาที่นี่เอา ตุลักตุเล่เรามาที่นี่ ไม่แลกกับเรียนผมซะแล้ว โอ้ ไหนเนาะ ได้มาเนาะมาที่นี่ ถึงแล้วอย่าถึงแล้ว โอ้ยหลุดตัวเนาะ ดูคนเดียวอีกเอา โอ้ยกรอบประกอบสวิงกันครับ ตัวแรกครับตัวแรกปลาหมานครับปลาหมาน เอาเรียบร้อยแล้วครับที่นี่ มาแล้วครับมาแล้ว ผมก็ยอม โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ปลาตัวแรกของผมครับ เป็นปลาสวายนะครับ สุดยอดดีครับ กับเหยื่อเดอะบิ๊กฟิชนี่ครับ ทุ่นขยับแล้วครับทุ่นขยับแล้ว ทุ่นเริ่มขยับแล้วครับผม วัดเลยไปอีกแล้ว ไปอย่างน้อยอีก โอ้กดอีกแล้วครับกดอีกแล้วไปอย่างน้อยไปแล้วครับกลางบ่อแล้ว กลางบ่อเลยครับกลางบ่อเลยรอบนี้ โอ้โหว่าปลาอย่าง โอนครับกลางบ่อมึงครับ ยังบ่เห็นตัวอยู่ครับ โอ้โหว่าปลาอย่างนะครับ โอ้ ปลาอย่างเนาะที่แห้งแค่ เอา ไปไป ยังไม่เห็นตัวนะครับโอ้โหว่าปลาอย่าง ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว พอได้เห็นตัวเลยครับ ตอนนี้ต้องเล่นก่อนนะครับเพราะว่าสายผมแค่แปดปอนด์นะครับ สายแปดปอนด์นะครับสายเม่นสายนาแค่หกปอนด์ครับ ต้องเล่นเอาครับ ถ้าโดนปลาใหญ่ เริ่มเข้ามาแล้วครับเริ่มเข้ามาไกลๆแล้ว โอ้ ปลายังเนาะ กดขาแค่ มันยอมไหมครับ เป็นพีวายอีกแล้วครับพีวายคือเก่า เห็นหน้าเห็นตากันแล้วครับเป็นพีวายครับ ยังไม่ยอมเลยครับยังไม่ยอมเลย แต่เขามาใกล้แล้วครับ ยังกดอยู่ครับยังกดอยู่ เรียบร้อยอีกแล้วครับผม เป็นพีวายครับเป็นบิ๊กวายอีกแล้วครับตัวที่สองครับ สุดยอดครับ กับเดอะบิ๊กฟีดครับผม นี่ครับ ตัวที่สองนะครับของผม เป็นพีวายครับพีวายไงครับผม เดี๋ยวมารุ่นต่อไปครับผมนี่ครับ จะมาอีกบอลนะครับหลังจากที่ได้ไปสองแล้วครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าเยอะแล้วครับ ฟองขึ้นเต็มเลยครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ทุ่นทุ่นวิ่งแล้ว โอ้ย มาจากไหนเนาะนี่ โทฟี่โทฟี่ครับผม เป็นปลาหมอครับ ปลาหมอ ตัวนี้ผมจะไม่เอานะครับผมปล่อยครับตัวน้อย ไปต่อกันอีกนะครับ เข้าหมายเดิมครับเข้าหมายเดิม ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ ไปแล้ว โอ้ รอบนี้แม่มันครับรอบเมื่อกี้ลูกมัน นี่เป็นปลาเข็งไงครับปลาเข็งไงแล้วเมื่อกี้นี่ลูกมัน เบิ่งนะครับ ปลาเข็งนะครับปลาหมอตัวเบลิ่มเลยครับหมานแล้วครับหมานแล้วไปอีกแล้วครับ โอ้เป็นปลาน้อยครับ เป็นปลาหมอนะครับ โอ้ เป็นปลาหมอตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ากินเขาลึกแห้งนะครับ ดูเลยครับ โอ้กินเขาลึกครับ ผมให้เบิ่งนะครับผมจะใช้ ที่ปลดเบ็ดนะครับที่ คลิปที่ผมสอนเฮ็ดที่ปลดเบ็ดนะครับ ใส่ในการปลดปากปลานะครับตัวไหนที่กินเขาลึกนะครับ ปลามันจะ บ่เจ็บนะครับ เบิ่งนะครับวิธีการใส่ของผมนะครับ มันจะ ใส่นิ้วก้อยนะครับพันสายเอ็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ ให้มันเห็นนะครับแล้วก็ มองหาเบ็ดนะครับแล้วก็ ทิ่มลงไปครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่ครับ มันจะออกมาอย่างง่ายดายเลยครับที่ปลดเบ็ดที่เฮ็ดมาจากการล่มนะครับ ควรจะมีพกติดกระเป๋าไว้นะครับ สำหรับปลาหมอตัวนี้นะครับมันบ่เจ็บหลายแล้วก็มันตัวน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยกลับขึ้นลงไปในบ่อนะครับ ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วเป็นปลาน้อยครับ ปลาเข็งอีกแล้วครับ กินหมดทุกปลานะครับเหยื่อ The Big Fish นี่ครับ ตัวนี้ตัวน้อยครับ จะปล่อยครับ
ได้กี่ตัวสบายนะ
สองอ่ะ
อืม
นั่นนั่น ลงปุ๊บมันอันนี้เลย เนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ปลาหมอกวนแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มมันมากวนแล้วไอตัวเล็กครับ นี่ผมจะปล่อยนะครับตัวเล็กครับ ไปต่อกันอีกนะครับไปต่อกันอีกกับเดอะบิ๊กฟิชครับผม มาอีกแล้วครับ เด็กแว่นเด็กแว่นมาอีกแล้ว โดนแล้ว
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
มุดแล้วมุดแล้ว
ไม่ขึ้นมาครับไม่มีขึ้นมาด้วยนะครับ
โอ้มี มีเอฟ
มีการ
ซี ครับมี เอฟ ซีมาให้กำลังใจครับผม
อุ้ย ใช่ครับสู้ๆอ่ะสู้
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะสู้
มี เอฟ ซี มาครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจได้เลยครับ
เดี๋ยวหนูจับให้เดี๋ยวหนูจับให้อ่ะ
เอาเป็นเดี๋ยวเราตักเอง
อ่ะอ่ะต้องดึงแรงๆอ่ะนี่ได้แล้วครับ
อ้าว ได้แล้วครับผม
ปลาตัวใหญ่ที่สุด
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็นปลายี่สกครับผม
ยี่ซก ยี่ห้อตัวบักเอกเลยเออ
ตัวบักเอฟเลย โอ้
ตัวใหญ่กว่าที่คนนั้นอีก
มี เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจครับได้เลย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เด็กแว่นเขาก็กวนหนึ่งครับ หนีบ่ออกเบิดมือนะครับมันเจอเด็กแว่นเขาก็กวน เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของบ่าวยันนะครับกับเหยื่อเดอะบิ๊กฟิชนะครับมือนี้ มาแล้วครับ ครับ ในราคาขั้นสามร้อยบาทครับผม จับไปตรงนี้ ใจเย็นเย็น บิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย อุ้ย เป็นบิ๊กหวายครับได้บิ๊กหวายสองตัวแล้วก็ ปลายี่สกตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ในราคาขั้นสามร้อยบาทนะครับ สุดยอดที่ดีครับยาเดอะบิ๊กฟิตนะครับ เป็นปลานิ่นที่จบทริปของผมนะครับในมือนี้นะครับ เป็นปลานิ่นตัวใหญ่นะครับใส่โล่เลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามา รับชมตั้งแต่เริ่มแรกขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับให้กับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ ได้เวลากลับแล้วครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับสวัสดีครับ